อันนี้หนึ่งอันนะ อันนี้ก็เอาไปแบบเผื่อฉุกเฉินงั้นๆแหละความอยากได้นะ มันจะหาข้ออ้างมาเยอะแยะ คืออันนี้มันใช่มากๆเลยนะ ตอบโจทย์นิดมากๆเลย เพราะว่าเอ่อแพ็คคู่เลยนะคะ ก็มีเอ่อเครื่องบดกาแฟกับแค่นี้ไม่พอนะคะ เดี๋ยวต้องดูอีกเนาะ หรือไม่ก็ไปซื้อข้างหน้า
สวัสดีค่ะ วันนี้นิดจะพาทุกคนดูของที่เราจะเอาไปแคมปิ้งกันนะ เราจะไปนอนในรถกันที่ประเทศเพื่อนบ้านสามคืนสามวันนะคะเออนี้ก็เลยต้องเตรียมอาหารอาหารหลักไว้ง่ายนะ ประมาณ สามสี่ เมนูนะคะ แล้วก็พวกของทานเล่นประมาณสัก สามสี่ วัน สามสี่ มื้ออะไรประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่านิดจะแพ็คอะไรบ้างนะคะ แต่อันนี้เป็นคร่าวๆนะที่นิดเอามาวางนะคะ เออแล้วก็กระเป๋าที่นิดจะเอาไป เอ่อใส่ของต่างๆนี่ก็เอาใส่ของแล้วเรียบร้อยอย่างที่เห็นนะนิดจะไม่เอาออกมาทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราไปแคมปิ้งกันก็เห็นอยู่ดีเนาะนิดจะพาดูคร่าวๆก็เอ่อมีถุงใส่ของเวลาเราไปอาบน้ำหรือว่าไปซื้อกับข้าวซื้อของเนาะแล้วก็มีเอ่ออันนี้เป็นเอ่อผ้าปูพื้นนะคะ ก็สำหรับกระเป๋าเราจะได้ไม่สกปรกหรือว่าของที่เราจะวางพื้นเนาะก็เอาปูพื้นก่อนนะคะ หรือว่าเราไปปั่นจักรยานไปเดินเล่นอะไรเงี้ยก็เอาไปปูนั่งได้นะคะสำหรับเอ่อเวลาเราเหนื่อยนั่งพักนะ อันนี้เป็นถุงขยะนะ ถุงที่ขอดๆเอาไว้นะคะ ก็เอ่อเสียดายนะ ประหยัดนะคะ แล้วก็มีเซ็ตช้อนส้อมมีดอันนี้หนึ่งอันนะ อันนี้ก็เอาไปแบบเผื่อฉุกเฉินงั้นๆแหละนะเอ่อดีกว่าเดี๋ยวขาดนะคะ เพราะว่านี่เตรียมแบบว่าเอ่อใช้แล้วทิ้งไปด้วยเนาะ แล้วก็มีจานกระดาษนะคะ ถ้วยกระดาษ แล้วก็จานกระดาษเอ่อแบบแบบเนี้ยอีกหนึ่งชุดเนาะ ก็เอาไปแบบพอประมาณนะคะ แค่สามวันสามคืน อันนี้เป็นพวกอาหารเช้านะ มีแก้วนะคะ มีนูเทลล่านี่ซื้อมานะ นี่เลยนะคะ จาก Action เนาะ ที่นี้ไปซื้อมา แล้วก็ เอ่อมีกาแฟนะคะ อันเนี้ยสงสัยเดี๋ยวนี้ต้องเอาออกเยอะหน่อยนะ เพราะว่าโนแมนเขาซื้อเครื่องบดเมล็ดกาแฟมานะคะ โนแมนเขาอยากดื่มกาแฟแบบเอ่อ เม็ดบดมากกว่า อันนี้เป็นกาแฟสำเร็จรูปนะ นี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูนะคะเอาออกบ้างสักครึ่งหนึ่งเนาะ แล้วก็เอ่อจะต้องแพ็คกาแฟเม็ดไปนะคะ อันนี้เป็นที่กรองกาแฟนะ ก็เขามากัน เอ่อแพ็คคู่เลยนะคะ ก็มีเอ่อเครื่องบดกาแฟกับสำหรับกรองนั่นเองนะ ถ้าหมดเราก็ต้องซื้อเพิ่มนะคะ ตัวนี้ เอ่อนี่เตรียมอาหารหลักไปประมาณ อืมสำหรับสามมื้อสี่มื้อนะคะ อาหารหลักแล้วก็อาหารรองท้องหรือว่าอาหารเอ่อทานเล่นอะไรแบบนี้ อย่างอาหารแบบนี้มันไม่ได้อิ่มนานนะ ก็สองสามชั่วโมงมันก็อยู่ได้อยู่นะคะ แต่ว่า เอ่อต้องเอาไปเผื่อไว้นะ เผื่อเราไปแบบเข้าป่าไปเดินเล่นนาแล้วหิวนะคะ เราก็จะพกน้ำร้อนไปด้วยเนาะ แล้วก็อันเนี้ยเอาน้ำร้อนใส่ห้านาทีก็กินได้เลยนะคะ ก็สำหรับโนแมนเนาะ อันนี้เป็นมันฝรั่งนะคะ แล้วก็มีสลามี่โปรเทียนอีกเอ่อสองถุง แล้วก็มีมาม่านะ อันนี้นี่ชอบมากเลยนะคะ มาม่าแห้งเนาะ เออนิดเอาไปเอ่อ
สองถุงนะ ถ้านิดจำไม่ผิดแต่ว่าอ่านี่เลยนะคะอยู่นี่ คือนิดจะพกเอาใส่กระเป๋าไปเลยเซตหนึ่งนะ แล้วก็อยู่ในนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีข้าวนะ เอาข้าวไปสองถุง อันนี้จริงๆแล้วหนึ่งถุงเขาบอกว่ากินได้สองคนนะ แต่ว่านิดเอาไปเผื่อนะคะ ก็เอาไปสองถุงไม่เป็นไรเนาะ มีมีด มีถุงใส่ขยะ มีน้ำปลาขวดเล็กนะ เผื่อนิดแบบมันไม่เค็มอะไรเงี้ย มีเครื่องปรุงนะคะ มีไส้กรอก Schinkenwurst อาหารเช้าแบบกระป๋อง เอ่อมีนมข้นนะคะ นิดชอบกินของหวาน เดี๋ยวนิดเอ่อจะเอาขนมปัง Toastbrot ไปด้วยนะ ก็เอ่อเผื่อเอาไว้กินในกระเป๋าเวลานี้ไปเข้าป่านะคะ แล้วก็มีขนมทานเล่นตรงนี้นะ อันนี้เวลาเรานั่งดูหนังกันตอนกลางคืนนะคะ สองทุ่มสามทุ่มอะไรเงี้ย ก็ต้องมี อันนี้ก็เป็นถุงเอ่อใส่ขยะนะ แต่ว่านิดจะเอาใส่ในกระเป๋านี้นะคะ ก็เลยเอาออกจากกระเป๋าก่อน ให้ทุกคนดู ตอนแรกนิดเตรียมยัดยัดไปบ้างแล้วนะ แล้วนี้ก็เอาออกนะคะ เพราะว่าอยากให้เห็นเนาะว่านิดเอาอะไรไปบ้างนะคะ เออแล้วก็มีกระดาษเช็ดชู่นะสามแพ็คตรงนี้นะคะ มีคุกกี้ อันนี้เพื่อนซื้อมาฝากจากอเมริกานะ ก็เอาไปด้วยนะคะ ทานเล่น อย่างที่บอกว่าสามวันเราต้องเอาไปเยอะนิดนึงนะ แต่ว่าแค่นี้ไม่พอนะคะ เดี๋ยวต้องดูอีกเนาะ หรือไม่ก็เอาไปซื้อข้างหน้านะคะ อันนี้ก็จะมีซอสสปาเกตตี้ ซอสใส่พาสต้านะคะ ก็กินได้สำหรับสองคนเนาะ นิดเอาพาสต้าไปด้วยนะคะ อันนี้ให้ดูคร่าวๆ มีข้าวสำเร็จรูปนะ เอ่อ ถุงหนึ่งน่าจะสำหรับหนึ่งคนหรือเปล่า นิดจำไม่ได้แล้วนะ ไม่ เขาไม่ได้เขียนบอกตรงข้างหน้าด้วยนะคะ เอ่อ นิดเอาไปสองถุงแบบเหมือนกันด้วยนะ ก็จะได้ทำกินนะคะ เครื่องปรุงแก้วพลาสติก มีด เอ่อ แล้วก็นิดเอาถ้วยสแตนเลสเนาะ แบบเล็กๆ คือมันไม่ได้สูงมากนะคะ เอาไปด้วย เอ่อ สองอันเล็กแล้วก็สองอันใหญ่นะคะ แล้วก็ เอ่อ ฟองน้ำ อันนี้ก็เป็นผ้าล้างจานเหมือนกันนะ แต่ว่านิดก็เอาไปด้วยนะคะ เผื่อเอาไปเช็ดนู่นเช็ดนี่เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็มีฟองน้ำอันนี้ เอ่อ อันนี้เป็นน้ำยาล้างจานนะคะ นี่ก็ไปแค่นี้ก็พอนะ เพราะว่า เอ่อ เราก็จะล้างกันแค่วันละครั้งสองครั้งนะคะ ก็ใช้ไม่เยอะ ส่วนอันนี้เป็นกระเป๋านิดเพิ่งซื้อมาใหม่นะ จากร้านเดคทลอนนะคะ นิดซื้อมา สี่ยูโรเก้าสิบเก้า อันนี้เขาบอกว่ากันน้ำได้แต่จริงๆแล้ว คือมันก็อาจจะกันน้ำได้ระดับหนึ่งนะ เพราะว่าเวลาปิดซิปแล้วมันก็จะเห็นรูตรงนี้นะคะ ซึ่งนิดบอกโนแมนว่าไม่เป็นไรหรอกเผื่อแบบเราไปเดินแบบแป๊บๆอะไรเงี้ยไม่ต้องเอาอะไรไปเยอะแค่มือถือแค่เอ่อกระเป๋าสตางค์หรือว่า เอ่อเผื่อฝนมันตกอะไรเงี้ย คือเอาง่ายๆเลยความอยากได้นะ มันจะหาข้ออ้างมาเยอะแยะมากมายนะคะ ก็เลยบอกโนแมนว่าอยากได้นะจะเอาไปด้วย ก็จัดไปนะคะ แล้วก็มีถ้วยนะ อันเนี้ยเซตเนี้ยนี้จะเอาใส่ในกระเป๋านี้นะคะ อย่างที่บอกว่านี้เราออกมา อยากให้ทุกคนดูเนาะ แต่ว่านิดลืมนะ นิดแพ็คไปแล้วนะคะ นี่ของนิด เอ่อแน่นอนนะไม่พลาดนะคะ ซื้อมาเพื่อเอามาใช้เวลาไปปั่นจักรยานไปเดินป่าเดินเขา คืออันนี้มันใช่มากๆเลยนะ ตอบโจทย์นิดมากๆเลย เพราะว่ามันมีหลายช่องหลายรูนะ ใส่ได้แบบเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังแขวนอะไรก็ได้นะ เดี๋ยวนี้ให้ดูคร่าวๆนะคะ นี่เป็นด้านในนิดเปิดซีฟแล้วก็เอ่อจะมีถุงยานิดนะ ยาดม ยาลม ยาหม่องอะไรประมาณนี้นะคะ นี่เลยก็เผื่อยุงกัดนะ มีลูกอมนิดหน่อย มียาแก้ปวดนะคะ แล้วก็มีผ้าอนามัยแบบรองพื้น ไหมจิ้มฟัน ยาอม ก็เล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วก็กระดาษหรือว่าผ้าเย็นนะคะสำหรับทำความสะอาด อันนี้เป็นถุงใส่ขยะนะคะ แล้วก็ที่ชาร์จแบตมือถือนะ มีครีมนะคะ เพราะว่านี่ขี้หนาว อันนี้ก็จะแก้คัน แก้หนาวได้ดีเลยนะ แล้วก็กระดาษทิชชู่ตรงนี้นะคะ แพ็คหนึ่ง ตรงนี้เป็นเงินของประเทศเพื่อนบ้านนะคะ เงินเชคินนั่นเองนะ อันนี้มีประมาณแปดร้อยกว่ายูโรนะคะ ไม่ใช่สิ แปดร้อยกว่าโครนนะ ซึ่งมันจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่ายูโรอ่ะ ก็คือไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่าสามารถกินร้านอาหารได้อ่ะ นิดกับโนมันประมาณมื้อหนึ่งอ่ะ สองคนอ่ะได้อยู่นะคะ ก็คือประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยค่าเงินเขาเอ่อน้อยมากนะ คืออย่างเนี้ยห้าร้อยนะคะ แต่ว่ามันมันเหมือนบ้านเราเนาะหนึ่งยูโรสามสิบเจ็ดบาท เอ่อแต่อันเนี้ยก็อาจจะแบบหนึ่งยูโรเจ็ดโครนหรือเปล่า คือคือเอาจริงนี่จำไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึงนะคะ ยังไงเราก็จะต้องแลกเงินอยู่แล้วนะ อันนี้นี่มีอันเก่าตั้งแต่เราไป ตั้งแต่ก่อนนี้ทำ YouTube อีกนะ เงินอันนี้นะคะ เพราะว่าเราเคยไปเที่ยวกัน แต่ตอนนั้นยังไม่ได้ถ่ายคลิปอย่างที่บอกนะ ก็เลยเอ่อไม่ได้พาไปเที่ยวนะคะ เอ่อส่วนชั้นนี้ก็จะมีพวกขนมต่างๆนะ ที่เหลืออยู่ในห้องนะคะ เนี่ยทาโร่อะไรเงี้ยนานแล้วนะ แต่ว่าเอ่อเวลาเราไปเข้าป่าเราก็จะหิวนะ มีอะไรเราก็กินนะคะ เอ่อแล้วก็มีทูน่ากระป๋อง เนี่ย อันนี้อีกนะสำหรับนิดกับนอร์แมนนะคะเออนิดเอาใส่ถุงแบบนี้มันจะได้ไม่เลอะไม่เทอะนะ เพราะว่าตัว เอ่อที่ปิดเนี่ย ถ้าอะไรทิ่มเข้าไปมันอาจจะ ไหลออกมาได้นะคะ ตัวซอสปลาก็นะเพื่อความมั่นใจนะคะ กระเป๋านี้จะได้ไม่เยินด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วก็มีเอ่อขนมนะคะ นี่เลยเล็กๆน้อยๆแม่มาจากเมืองไทยนะเอ่อถั่วตุบตับนะคะ เนี่ยสีครีมครีมตัวนี้นะ แล้วก็มีเอ่อโมจิไส้งาดำนะคะนี่ชอบมากเลย แล้วก็พวกทุเรียนกวนอากาละแมนะคะ ไม่ใช่ทุเรียน แต่รู้สึกว่ามีรสชาติเอ่อ แล้วก็เนี่ยขนมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย พี่ชายนี่ฝากแม่มานะ ก็นิดเอาไปลองอย่างละชิ้นนะคะ ก็ไม่งั้นเดี๋ยวจะหมดนะ หนเอ่อน้องฟิโอน่าชอบกินนะคะ ส่วนน้องซาร่าไม่เท่าไหร่นะ โอเค เดี๋ยวนี้เก็บเข้ากระเป๋าเหมือนเดิมนะคะ ก็ประมาณนี้ เอ่อ แล้วก็ตรงนี้จะมีพวกซอสทำอาหารด้วยนะ เมื่อกี้เห็นแวบๆนะ นี่เลยนะคะ ก็มีซอสเปรี้ยวหวาน เดี๋ยวนี้ซื้อไก่ เอ่อ หรือว่าซื้อหมูข้างหน้านะ วันไหนที่เราจะทำ เพราะเราไม่ได้เอาตู้เย็นไปนะคะ เอาถุงเย็นไปแค่อันเดียว เอ่อ นิดก็จะเอาน้ำแข็งใส่ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนะ เขาจะมีตัวเจลมาให้นะคะ อยู่ในตู้แช่แข็งเนาะ วันที่เราออกไปอ่ะ แล้วก็ใส่ได้นะคะ แล้วก็เอาใส่เครื่องดื่ม เอาใส่เนยอาหารเช้าของเรานะ ก็แค่นี้ก็น่าจะพอนะคะ เพราะบางอย่างมันไม่ต้องไม่ต้องแช่เย็นอ่ะเนี่ย อย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีพวกอาหารสำเร็จรูปเหมือนเดิมนะคะ นี่เราไปสองกระป๋องนะสำหรับตัวนี้นะคะ มีน้ำพริก นี่เลยก็เผื่อกินข้าวเนาะกับซอสเปรี้ยวหวานนะคะ ขาดเผ็ดไม่ได้ อันนี้เป็นน้ำพริกนรกไตปลานะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ซื้อมา เออแล้วก็เป็นแกงพริกแกงแดงเหรอ แต่ว่าสไตล์แบบออกแนว แนวรสชาติฝรั่งนิดนึงนะ แต่ก็อร่อยดีนะคะ ก็สำหรับสองคนนะพอดีเลย อย่างที่บอกว่าไปซื้อหมูซื้อผักเอาด้านหน้านะ ข้างหน้า เอ่อ แต่ว่าถ้านิดมีผักเหลืออะไรในตู้เย็นนิดอาจจะเอาไปด้วยนะ อย่างเช่นพริกหยวกนะคะ อืม โอเค ก็ประมาณนี้นะ ให้เห็นด้านบนนะคะ อันนี้เป็นตะหลิว นี่ว่าจะเอาไปอีกอันนึงนะ เป็นแบบตะหลิวไม้ แต่ว่า เอ่อ ยังมีเวลาอีก สองสามวันนะคะ อันนี้เตรียมเตรียมไว้ก่อนเนาะ ไม่ได้เห่อเลยนะเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ดูไปแล้วเนาะ อันนี้ก็มีเอ่อพวกช้อนนะคะ พลาสติกที่แบบใช้แล้วทิ้งนะ ตะเกียบนะคะ ก็ยังไม่เต็มนะ ยังใส่ได้เยอะอยู่ อ๋อ อันนี้เป็นน้ำยาล้างจานนะ มันขวดใหญ่เกินนะคะ เดี๋ยวอันนี้นี่ต้องเอาออกเพราะอันนี้เราใส่ไว้ตั้งนานแล้ว โอเค เนี่ยน้องไม่เอาถุงนอนหรืออะไรอย่างเงี้ยไปไว้ในรถแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ก็เหลือ เอ่อ ผ้าเช็ดตัวเรานะ เผื่อไม่มีที่อาบน้ำนะคะ แต่ว่า เอ่อ วันแรกเนี่ยเราจะไป เอ่อ ที่สระว่ายน้ำนะ เขาจะมีแบบสระว่ายน้ำสำหรับ เอ่อ เดี๋ยวนี้พาไปดูอีกทีนึงแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันจะมีความพิเศษอยู่นะคะ อันนี้ก็ไปแบบสำหรับฉุกเฉินเนาะ สำหรับวันที่สองที่สาม ถ้าเราไม่มีที่อาบน้ำอะไรเงี้ย เราก็ใช้ตัวเนี้ยเช็ดตัวได้นะ คนละผืนกับโนแมนนะคะ เพราะมันเป็นแบบผืนใหญ่ วันนี้อากาศดีนะ นี่ตากผมด้านนอก แล้วก็โนแมนนอนดูเอ่อรีวิวต่างๆนะ อย่างอันเนี้ยก็เพิ่งซื้อมาวันนี้เลยนะคะ เห่อมาก เอามาใส่ของที่เราจะเอาไปแคมปิ้งกันนะ ก็มีโคมไฟนะคะ นี่เลยเครื่องปั่นกาแฟโนแมน ห้ามลืมกาแฟเม็ดนะ ไม่งั้นไม่ได้ปั่นเลยนะเนี่ย แล้วก็มีหม้อนิดเอาใบใหญ่กับใบเล็กไปด้วยนะคะ เพราะว่าหม้อใบใหญ่แล้วก็กระทะนะ เอ่อ เพราะว่าเผื่อเราต้มเส้นพาสต้าอะไรเงี้ย นิดชอบแบบใช้แบบหม้อที่มันโอเคนิดนึง อันนี้เป็นกระปุกฉี่นิดเองนะคะ
Stabil.
อือหือโนแมนบอกว่ามันหนาแข็งแรงทนทานอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มีหลายช่องด้วย นะ
Ich muss sagen, Link in der Beschreibung.
ด้านในมีเสื้อกันฝนสองผืน อันนี้เป็นของนิดนะคะ ของโน้ตมันเป็นสีเขียว เออแล้วก็มีขวาน มีเอ่ออันนี้เป็นน้ำยาดับกลิ่นนะ เวลานิดฉี่นะคะ ก็จะต้องเทใส่ถังนี้นะ ข้างในนี้มีกระดาษทิชชู่หนึ่งม้วนนะคะ ม้วนเดียวก็พอ เพราะว่าแค่สามวันนะ ถ้าไม่พอไปหาซื้อได้อยู่นะคะ หรือไม่ก็ใช้เทมโพนะ อันนี้เป็นกาน้ำร้อนนะคะ ก็เวลาต้มกาแฟนะ มีก๊าซนะคะสำหรับทำอาหาร เนี่ยเขาดีนะ มีหลายช่องนะคะ โนมันไม่ได้บอกนี่เลยนะ ตอนที่สั่งมาคือเพิ่งเห็นเมื่อกี้นี้เลยนะคะ แล้วก็เนี่ย กายังอยู่อยู่เลยนะ อันนี้เลยนี่เป็นกระทะที่นิดบอกนะคะ ว่าเอาไปด้วย ก็เก่าแล้วนะ แต่ว่ายังใช้ได้อยู่นะคะ ปีหน้าจะซื้อใหม่ เพราะว่าตัวหม้อเขายังใช้ได้อยู่เลยอะหม้อเขายังเนียนอยู่เลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ใช้ใช้ไปก่อน แล้วก็อันนี้ที่เป็นที่วางหม้อหรือว่ากระทะร้อนๆได้อะไรเงี้ย ก็เอาไปด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นฝาหม้อเวลาเราทำอาหารนะ ยังไงก็ได้ใช้นะคะ เพราะว่าไปตั้งสามวัน โอเคก็ประมาณนึงนะ นี่เป็นของทั้งหมดที่เราเตรียมที่จะเอาขึ้นรถ ถุงเนี้ยนิดว่าจะเอากาน้ำร้อนใส่นะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ถ้าน้องมันจะเอาใส่รถก็ไม่เป็นไรนะ ก็สามารถเอาใส่ได้เลย เอ่อค่อยๆเอาไปไว้ในรถก่อนนะคะ ส่วนเสื้อกันหนาวนิดเดี๋ยวตอนนี้จะออกบ้านนิดถึงจะใส่นะ ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวถ้าเอาไปใส่ในรถ คือตอนนี้อากาศดีนะ ร็อกสตาร์น่าจะอยากออกจากบ้าน นี่ก็คือฟูกของเรานะคะ โนแมนเขาก็เตรียมมาออกมา วันนี้ประมาณ สิบห้า องศานะ วันพรุ่งนี้ประมาณเอ่อ ยี่สิบ องศานะคะ ที่ที่เราจะไปแคมปิ้งกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทยอยใส่รถเลยนะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่แคมปิ้งเลยแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ